สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เช่นเดิมค่ะ เราก็มาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกัน และก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานกันด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ สนอง สนั่น สนิท สภาพ สมาน สรรเสริญ สรุป สลบ สลับ สวรรค์ เรามาสังเกตคำต่อไปนี้กันค่ะนักเรียน อะไร ใคร ทำไม อย่างไร เพราะเหตุใด นักเรียนคะ คำที่คุณครูให้เมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนคิดว่ามันจะไปปรากฏอยู่ในไหนเอ่ย แน่นอนค่ะ มันจะไปปรากฏในการตั้งคำถามนั่นเอง เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันค่ะ การตั้งคำถามเป็นการแสวงหาความรู้ที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการคิด การตีความ การไตร่ตรอง การถ่ายทอดความคิด สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ได้ค่ะ การตั้งคำถามและก็ตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ ซึ่งคำถามเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน ทำไม อย่างไร ซึ่งคำถามที่มีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน หรืออื่นๆนะคะ มักจะมีคำตอบที่แน่นอนค่ะ จากผู้ตอบ ยกตัวอย่างเช่น ส่วนคำถามที่มีคำว่า ทำไม อย่างไร เพราะเหตุใด หรืออื่นๆอีกก็ได้นะคะ มักจะมีคำตอบที่ตอบได้หลายคำตอบค่ะนักเรียน ขึ้นอยู่กับเหตุผลนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นและก็ความรู้สึกของนักเรียนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างคำถามนะคะ อย่างเช่นคำถามที่บอกว่า ทำไมคุณครูสวยจัง นักเรียนหลายๆคนก็อาจจะตอบคำตอบที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าคุณครูหน้าตาดี คุณครูน่ารัก คุณครูยิ้มสวย คุณครูหุ่นดี คุณครูขาว แบบนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีคำตอบที่ไม่ตายตัว มีคำตอบหลายคำตอบนั่นเอง คำถามที่2นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เพราะเหตุใดเด็กๆถึงไม่ชอบกินผัก เด็กบางคนอาจจะตอบว่า เพราะมันขม เพราะมันเหม็นเขียว หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีคำตอบได้หลายๆคำตอบนั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนคิดว่าการเรียนผ่านคลิปวิดีโอมีผลดีต่อเราอย่างไร เพราะเหตุใด แบบนี้นะคะ นักเรียนหลายๆคนก็อาจจะตอบแตกต่างกัน ซึ่งไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ ซึ่งสังเกตว่า คำไหนที่มีคำว่าทำไม เพราะเหตุใด อย่างไร เพราะอะไร เป็นพวกนี้นะคะ จะมีคำตอบที่เป็นคำตอบหลายคำตอบนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ เราจะพานักเรียนลองมาตั้งคำถามและก็ตอบคำถามเชิงเหตุผล จากบทอาขยานเรื่องเด็กน้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านบท เด็กน้อยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพ สำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียร ไปเถิด จะเกิดผลนะ ถึงลำบาก ตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคน ควรหมั่น ขยันเอ่ย สำหรับเนื้อหาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปลบทคำประพันธ์ที่นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเมื่อสักครู่ให้ฟังนะคะ ซึ่งในบทประพันธ์เนี้ยเขาบอกถึงความรู้ของเราเนี่ยยังน้อยอยู่นะคะ ให้จงตั้งใจเรียนศึกษาหาความรู้ เมื่อเราเติบโตขึ้นเราก็จะมีความรู้ไปประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงชีวิตนั่นเองค่ะ ของตนเอง แล้วก็ครอบครัวค่ะ และถ้าเราตั้งใจเรียนเนี่ยเราก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะ ขอให้นักเรียนเนี่ย ภาคเพียรถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากหรือลำบากนะคะ ขนาดไหนก็ขอให้อดทนค่ะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ และที่สำคัญตัวเราได้เกิดมาเป็นคนค่ะ ควรหมั่นนะคะ ใฝ่เรียนรู้และก็ขยันอยู่เสมอนั่นเองค่ะ อันนี้คุณครูนะคะก็แปลบทประพันธ์จากเมื่อกี้ให้นักเรียนฟังนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องเด็กน้อยจากบทอาขยานเมื่อกี้ค่ะ ตั้งคำถามเพียงแค่1คำถามนะคะ แล้วก็พร้อมตอบคำถามให้ด้วยนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องเป็นคนตั้งคำถามเองนะคะ นักเรียนอาจจะใช้คำว่าอะไร ที่ไหน ใคร ทำไม เมื่อไหร่ อย่างไรก็ได้นะคะ ซึ่งคุณครูไม่จำกัด การตั้งคำถามค่ะ ยกตัวอย่างคำถามที่คุณครูให้นักเรียนนะคะ ทำไมนักเรียนต้องเรียนหนังสือแบบนี้ค่ะ คุณครูก็จะตอบว่า เราจะได้นำความรู้ที่เรียนมาเนี่ยไปประกอบอาชีพได้นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนตั้งคำถามนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม1ข้อด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ